พร้อมแล้วค่ะ ช่ำแล้วเนาะค่ะเนาะเดี๋ยว สาวจ๋าแต่ว่า ก็ต้องเฮ็ดให้มันแล้วซะก่อน เนาะพี่น้องเนาะเฮ็ดไปค่ะเฮ็ดไปเฮาบ่ต้อง ซีเรียสเนาะ เฮ็ดไปสาวจ๋าเก็บมะนาวก่อน พร้อมชำแล้วพี่น้องค่ะก่อนเฮาสิเฮ็ดนะพี่น้องเนาะเดี๋ยวสาวจ๋าสิมีวิธีเนาะค่ะเนาะนี่ ควันไว้แล้วเนาะค่ะเนาะขูดเยื่อเจริญออกเนาะพี่น้อง สาวจ๋าเฮ็ดไว้พร้อมเนาะพี่น้องค่ะ เนี่ยค่ะ นี่เนาะ ตัดกิ่งเรียบร้อยเด้อพี่น้องค่ะ เอาตุ่มไปอัด ตอนนี้อัดตุ่มก่อน งานสาวจ๋าเด้อพี่น้องเด้อว่ามันเต้นเป็นอย่างเดียวเด้อค่ะเด้อเฮ็ดเป็น ค่ะนี่ ตัดกิ่งแล้วพี่น้องค่ะ เก็บมะนาวก่อนเด้อพี่น้องค่ะ นี่ เอากับได้อยู่ได้กิน นี่ เอากับได้อยู่ได้กิน เฮ็ดได้ส่ำนี้แล้วพี่น้องค่ะ นี่เนาะ อัดไว้ก็จะมัดนะพี่น้องเนาะ บีบน้ำออก นี่เป็นจังซี่ได้อพี่น้องสิ่งที่ทำพี่น้องค่ะทำในสิ่งที่ชอบนะพี่น้องเนาะโอเคเนาะค่ะเนาะไว้เจอกันคลิปใหม่สวัสดีค่ะ ต้นบักนาวเด้อค่ะเด้อ มื้อนี้เจ้าจ้าสิ อัดตุ่มโกนพี่น้องค่ะควันไว้แล้วแหละเนาะค่ะเนาะควันไว้มื้อเช้านี้ทางพี่น้องเนาะบ่ว่าเสาจากควันบักนาวไว้เป็นจังใด นี่ เฮ็ดให้เฮามีรายได้พี่น้องค่ะ รายได้ไม่มาก แต่งานก็คือเงินเนาะพี่น้องเนาะเงินก็คืองานแหละพี่น้องค่ะเฮ็ดได้ส่ำนี้แล้วพี่น้องค่ะนี่เนาะ อัดไว้ก็จะมัดนะพี่น้องเนาะ บีบน้ำออก นี่เป็นจังซี่ได้อพี่น้องเด้ออัดเข้าไปพี่น้องค่ะ นี่ บ่แล้วดอกเด้อพี่น้องเด้อแต่ว่าสาวใจสิพาย่างก่อนเนาะค่ะเนาะ เดินไปดูก่อนเนาะพี่น้องค่ะที่จะปลูกต้นบักนาวเด้อค่ะเด้อ มื้อนี้สาวใจสิ อัดตุ่มก่อนพี่น้องค่ะควันไว้แล้วแหละเนาะค่ะเนาะควันไว้มื้อเช้านี้ทางพี่น้องเนาะบ่ว่าสาวจ๋าควันบักนาวไว้เป็นจังใด นี่ เฮ็ดให้เฮามีรายได้พี่น้องค่ะ รายได้ไม่มาก แต่งานก็คือเงินเนาะพี่น้องเนาะเงินก็คืองานแหละพี่น้องค่ะ เฮ็ดไว้แล้วล่ะพี่น้องค่ะ แต่ว่ามันก็ทันได้แล้วเนาะพี่น้องเนาะ เฮ็ดให้เฮามีรายได้พี่น้องค่ะ รายได้ไม่มาก แต่งานก็คือเงินเนาะพี่น้องเนาะเงินก็คืองานแหละพี่น้องค่ะ พร้อมชำแล้วพี่น้องค่ะก่อนเฮาสิเฮ็ดนะพี่น้องเนาะเดี๋ยวสาวจ๋าสิมีวิธีเนาะค่ะเนาะนี่ ควันไว้แล้วเนาะค่ะเนาะขูดเยื่อเจริญออกเนาะพี่น้องสาวจ๋าเก็บมะนาวก่อน 2-3 มื้อแล้วล่ะพี่น้องค่ะเนาะนี่แบบนี้สาวจ๋าก็สิเก็บได้พี่น้องค่ะ เก็บมะนาวพี่น้องต้นบักนาวเด้อค่ะเด้อ มื้อนี้สาวจ๋าสิ อัดตุ่มก่อนพี่น้องค่ะฟันไว้แล้วแหละเนาะค่ะเนาะฟันไว้มื้อเช้านี้สิ่งที่ทำพี่น้องค่ะทำในสิ่งที่ชอบนะพี่น้องเนาะโอเคเนาะค่ะเนาะไว้เจอกันคลิปใหม่สวัสดีค่ะ น้องเนาะ ส่วนสาวจ๋า อยู่ในสวนคือเก่าพี่น้องค่ะ พร้อมแล้วค่ะ ช่ำแล้วเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวสาวจ๋าได้ซ้ำนี้แล้วพี่น้องค่ะ นี่เนาะ อัดไว้แล้วก็มัดนะพี่น้องเนาะ บีบน้ำออก เป็นจังซี่ได้อพี่น้องเด้อ เด้อพี่น้องเด้อนี่เด้อค่ะเด้อนี่คือคุยบักพร้าวที่สาวจ๋าเฮ็ดไว้แล้วเนาะพี่น้องเนาะ ส่วนสาวจ๋า อยู่ในสวนคือเก่าพี่น้องค่ะ พร้อมแล้วค่ะ ช่ำแล้วเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวสาวจ๋า งานได้ค่ะ เบิ่งค่ะเบิ่ง เดี๋ยวสาวจ๋าก็สิ พาหยังเนาะ ส่วนสาวจ๋า อยู่ในสวนคือเก่าพี่น้องค่ะ พร้อมแล้วค่ะ ช่ำแล้วเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวสาวจ๋าได้ซ้ำนี้แล้วพี่น้องค่ะ นี่เนาะ อัดไว้แล้วก็มัดนะพี่น้องเนาะ บีบน้ำออก เป็นจังซี่ได้พี่น้องเด้อ เงินก็คืองานพี่น้องค่ะนี่ค่ะ เราจะสิอัดตุ่มบักนาวไปจังซี่เด้อพี่น้องเด้ออัดตุ่มไว้พี่น้องค่ะพุ่นค่ะพุ่นสิเฮ็ดเนาะพี่น้องค่ะพี่น้องเด้อเราจะสิพายาง เดินเดินเดินน่ะพี่น้องค่ะบักนาวก่อนเนาะค่ะเนาะ นี่ พร้อมชำแล้วพี่น้องค่ะก่อนเฮาสิเฮ็ดนะพี่น้องเนาะเดี๋ยวสาวจ๋าสิมีวิธีเนาะค่ะเนาะนี่ ควันไว้แล้วเนาะค่ะเนาะขูดเยื่อเจริญออกเนาะพี่น้องเฮ็ดได้ซ้ำนี้แล้วพี่น้องค่ะ นี่เนาะ อัดไว้แล้วก็มัดนะพี่น้องเนาะ บีบน้ำออก เป็นจังซี่ได้พี่น้องเด้อว่า สาวจ๋าเฮ็ดอีหลีเด้อพี่น้องค่ะไม่เคยทำเล่นๆพี่น้องค่ะรักในสิ่งเนาะ ส่วนสาวจ๋า อยู่ในสวนคือเก่าพี่น้องค่ะ พร้อมแล้วค่ะ ช่ำแล้วเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวสาวจ๋าว่า สาวจ๋าเฮ็ดอีหลีเด้อพี่น้องค่ะไม่เคยทำเล่นๆพี่น้องค่ะรักในสิ่งนี่ก็งานนะพี่น้องนี่ก็งาน ฝนเศร้าตกสาวจ๋าก็สิเฮ็ด เนาะค่ะเนาะทำไป สาวจ๋าสิย่างไปเด้อ เงินก็คืองานพี่น้องค่ะนี่ค่ะ เราจะสิอัดตุ่มบักนาวไปจังซี่เด้อพี่น้องเด้ออัดตุ่มไว้พี่น้องค่ะพุ่นค่ะพุ่นสิเฮ็ดเนาะพี่น้องค่ะเพราะว่า สาวจ๋าเฮ็ดอีหลีเด้อพี่น้องค่ะไม่เคยทำเล่นๆพี่น้องค่ะรักในสิ่งพี่น้องเนาะบ่ว่าสาวจ๋าขวัญบักนาวไว้เป็นจังได นี่ สาวจ๋าขวัญบักนาวก่อน สักคน แล้วจังสิไปทำกิ่งบักนาวพี่น้องค่ะเธอสาวจ๋าควันไว้แล้วล่ะค่ะเนาะควันไว้แล้วเรียบร้อยเนาะค่ะเนาะ จังสิ สาวจ๋าเฮ็ดไว้พร้อมเด้อพี่น้องค่ะ เนี่ยค่ะ นี่เนาะ ตัดกิ่งเรียบร้อยเด้อพี่น้องค่ะ ของเนาะ ส่วนสาวจ๋า อยู่ในสวนคือเก่าพี่น้องค่ะ พร้อมแล้วค่ะสิช่ำแล้วเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวสาวจ๋าตุ่มไปอัด ตอนนี้อัดตุ่มก่อน งานสาวจ๋าเด้อพี่น้องเด้อว่ามันเต้นเป็นอย่างเดียวเด้อค่ะเด้อเฮ็ดเป็น สิ่งที่ทำพี่น้องค่ะทำในสิ่งที่ชอบนะพี่น้องเนาะโอเคเนาะค่ะเนาะไว้เจอกันคลิปใหม่สวัสดีค่ะ เอากับได้อยู่ได้กิน สาวจ๋าเฮ็ดไว้พร้อมเด้อพี่น้องค่ะ เนี่ยค่ะ นี่เนาะ ตัดกิ่งเรียบร้อยเด้อพี่น้องค่ะ นี่ ตัดกิ่งแล้วพี่น้องค่ะ เก็บมะนาวก่อนเด้อพี่น้องค่ะ เพื่อให้เรามีรายได้พี่น้องค่ะ รายได้ไม่มาก แต่งานก็คือเงินนะพี่น้องเนาะเงินก็คืองานแหละพี่น้องค่ะ ปึ๊บ เด้อพี่น้องเด้อนี่เด้อค่ะเด้อนี่คือคุยบอกข้าวที่ใจเฮ็ดไปแล้วนะพี่น้องสิ่งที่ทำพี่น้องค่ะทำในสิ่งที่ชอบนะพี่น้องเนาะโอเคเนาะค่ะเนาะไว้เจอกันคลิปใหม่สวัสดีค่ะ งานได้พี่น้อง เบิ่งค่ะเบิ่ง เดี๋ยวสาวจ๋าก็สิ พาหยัง เฮ็ดให้เรามีรายได้พี่น้องค่ะ รายได้ไม่มาก แต่งานก็คือเงินนะพี่น้องเนาะเงินก็คืองานแหละพี่น้องค่ะ นี่ ตัดแล้วพี่น้องค่ะ เก็บมะนาวก่อนได้อพี่น้องค่ะ สาวจ๋าเฮ็ดไว้พร้อมเด้อพี่น้องค่ะ เนี่ยค่ะ นี่เนาะ ตัดกิ่งเรียบร้อยเด้อพี่น้องค่ะ เงินก็คืองานพี่น้องค่ะนี่ค่ะ เราจะสิอัดตุ่มบักนาวเบิ่งสิเด้อพี่น้องเด้ออัดตุ่มไว้พี่น้องค่ะพุ่นค่ะเพิ่นสิเฮ็ดเนาะพี่น้องค่ะเอาตุ่มไปอัด ตอนนี้อัดตุ่มก่อน งานสาวจ๋าเด้อพี่น้องเด้อว่ามันเต้นเป็นอย่างเดียวเด้อค่ะเด้อเฮ็ดเป็น 2-3มื้อแล้วล่ะพี่น้องค่ะเนาะนี่แบบนี้สาวจ๋าก็สิ เก็บได้อพี่น้องค่ะ เก็บมะนาวสิ่งที่ทำพี่น้องค่ะทำในสิ่งที่ชอบนะพี่น้องเนาะโอเคเนาะค่ะเนาะไว้เจอกันคลิปใหม่สวัสดีค่ะ สาวจ๋าเก็บมะนาวก่อน เนาะนี่ก็งานนะพี่น้องนี่ก็งาน ฝนเศร้าตกสาวจ๋าก็สิเฮ็ด นะคะเนาะทำไป สาวจ๋าสิย่างไปเด้อ <laughs> เงินก็คืองานพี่น้องค่ะนี่ค่ะ สาวจ๋าสิอัดตุ่มบักนาวไปจั่งซี้เด้อพี่น้องเด้ออัดตุ่มไว้พี่น้องค่ะพุ่นค่ะบ่อนสิเฮ็ดเนาะพี่น้องค่ะจะขวัญบักนาวไว้ บีบน้ำออกเด้อพี่น้องค่ะบีบน้ำออกจะแช่คุยบักพร้าวไว้ นี่ ตัดแล้วพี่น้องค่ะ เก็บมะนาวก่อนเด้อพี่น้องค่ะ นี่ ตัดแล้วพี่น้องค่ะ เก็บมะนาวก่อนเด้อพี่น้องค่ะเอาตุ่มไปอัด ตอนนี้อัดตุ่มก่อน งานสาวจ๋าเด้อพี่น้องเด้อว่ามันเต้นเป็นอย่างเดียวเด้อค่ะเด้อเฮ็ดเป็น